พี่ปุ๋มไม่ใช่ หมายถึงว่าปกติด้วยพฤติกรรมเราอะ เรามีเซลล์มะเร็งอยู่แล้วแต่ว่าพฤติกรรมมนุษย์ทุกวันเนี่ยมันชอบกินอาหารแบบแปรรูปกินของปิ้งย่างกินอะไรเงี้ย
กินของดิบ
ซึ่งมันมีความเสี่ยงความเสี่ยงเยอะกว่าคนสมัยก่อนเยอะ เราไม่มีทางรู้เป็นอะไรที่ลำไส้จนกว่ามันจะเป็นแบบยิ่งใหญ่ไปแล้วอ่ะเพราะว่ามันไม่ค่อยมีความรู้สึกครับ
ที่โรงพยาบาลแก้ปัสสาวะเล็กไหมคะ
มีครับ แต่ว่ามันมีหลายวิธีนะ
เดี๋ยวพี่เก่งเตรียม
มันมีที่เห็น work work ก็มีแบบ shock wave อะ ไปเก้าอี้เหมือนแบบไปกระตุ้นไฟฟ้าอะไรเงี้ย
อืม
เราจะกลั้นได้ดีขึ้นนู่นนี่
แต่ปัสสาวะเล็ดมาจากช่องต่ำป่ะคะ
ไม่มันเกิดมาจากอายุ หูรูดมันเริ่มแบบไม่ดี
ไม่อะไร
เออไม่ต้องคนเนาะก็อยู่ตั้งเด็ก บอลน้ำนะครับ จุดนี้รถไม่จอด
คนขึ้นละสามพันแปดร้อยคนค่ะ
สวัสดีครับ ทุกคนผลส่งกล้องปกตินะ
เล่าเทปซ้ำเหรอ
ปกติ ใช่บอกทุกคนในสามพันแปดร้อยคน
เพราะว่าอีคนย้าย
ใช่จะได้ทุกคนจะได้ถามว่าเป็นยังไง ผลโอเคครับ
พี่เพชรนะ
ไม่มีอะไรน่าห่วง
ให้ทีปกติดี
จัดนะ ดู
ไม่มีอะไรน่ากังวลเป็นพิเศษ
พี่เก่ง
แต่ไม่กิน
อุ้ยข้าวต้มอร่อยมาก
ดีใจด้วยค่ะคนเป็นห่วงพี่พี
ขอบคุณครับ
อาหารน่ากินมาก
แล้ววันนี้จะกินให้เต็มที่เลย จริงๆหิวมาก
พี่พีบอกว่าบุ๋มพี่พี่บุ๋มถามว่าพี่พีจะกินอะไรเดี๋ยวหนูจะกดให้ อะไรก็ได้เมื่อวานในหัวอยากกินอาหารเยอะมากเลย
ใช่วันนี้ถ้าไม่ลูกค้า
ตอนตอนที่เราถูกอดอาหารนี่น่ากลัวนะ
สำหรับลูกค้า
โอ้ยเด็กๆหนูโดนบ่อย สุด
เราเป็นบ้าได้เลยนะ
ๆใช่เราเรากรี๊ดได้เลยอ่ะ
สี่พันสามร้อยคนดูฮะ
ทุก
เราหยุดไปนานเนาะพี่พีวันนี้เราจะมากับ product ที่ปังราคาดีด้วย
มากจะบอกว่าสินค้าวันนี้เดี๋ยวเจ้าของแบรนด์อ่ะจะมาด้วยแต่จะบอกว่าสินค้าเขาขายไป
อืม
เป็นล้านชิ้น
เป็นแสนแสนเป็นล้าน
จริงๆเป็นล้านล้านชิ้น
ทุกคนต้องเคยเห็นบ้างแหละคนที่เล่น TikTok
ผลิตภัณฑ์เขาคือราคาโอเคคุณสมบัติโอเคก็เลยรับเลยนะจริงๆครับ แต่เดี๋ยวค่อยไปแล้วกันเรามีเกมเล่นด้วยเต็มวันนี้เต็มเลย
โอ้ยปากเป็ด
แล้วเรามี วันนี้พี่บุ๋มพี่พีชจะเป็นแม่ค้าด้วย
ใช่ถูกต้อง
ให้คนเดาดีกว่า
เอาทุกคนรู้นี่ว่าเราจะไลฟ์อะไรบอกว่าใช้ดี
เอาเขามี ad artwork แล้วก็ลงโปรโมทอยู่พี่พีช
อ๋อแปลว่าทุกคนดู artwork มาสวัสดี สี่พันหกร้อย คนกินข้าวด้วยกันนะครับ กินเผื่อสามวันที่แล้วเลยโอ้โห
พี่พีชอุ่นพี่พีชอาหารสามวันเลยเหรอ
ใช่กินแบบข้าวต้มโจ๊กมาสามวันเต็มอ่ะ
ปุ่มเคี้ยวแจ๊บอ่ะ หมูอร่อยปากเป็ดเหรอ ปุ่มเพลินอ่ะ บุ๋มเพลิน บุ๋มติดเอ
ไม่เป็นไร
พี่บุ๋มติด เอ เอส เอ็ม อาร์ ป่ะเนี่ย
ไม่เป็นไร
ไล่มันออกจากบ้านดิ
อยากให้ปากเป็ด เขาบอกว่าอดนานจัง
ใช่มันจะได้ตอนที่ถ่ายมันจะได้แบบ ตอนที่ล้างท้องอะครับ
พี่บอกใช่ใช่แต่พยาบาลบอกให้แม่หนูอดสามวันเหมือนกัน
มันจะ
ให้กินของเหลว
ไม่งั้นอะทุกคนจะทุกข์มากตอนที่แบบตอนที่ไปถ่ายท้องอะ
ให้เขาเขาบอกให้กินของเหลวสามวัน
ตอนคือต้องเข้าใจว่าเราต้องระบายมันออกให้หมดกล้องมันส่องเข้าไปถึงจะเห็นนึกออกใช่ไหมทีนี้ถ้าเรากินกากไว้เยอะอะ มันก็จะเป็นทุกข์ทรมานของเราครับจริงๆตอนที่เรากินยาถ่ายอะคือยังไงเราก็ต้องเอาออกให้หมดก่อนที่เราจะส่องกล้องอะ แล้วแบบมันจะเข้าห้องน้ำไม่จบไม่สิ้นเลยนะ
จริง
พรุ่งนี้เจอกันบ่ายโมงนะพี่ปู
บอบอน่ารักเป็นธรรมชาติดีค่ะ
เอาหัวลูกหลัง
ไหนนะ
ไอ้คิว
อ่านคอมเมนต์ค่ะได้บอกพี่บุ๋ม
เดี๋ยวตีก็จานเลย
ก็พี่บุ๋มไม่ชอบให้คนอื่นเคี้ยวแจ๊บป่ะแล้วพี่บุ๋มเคี้ยวแจ๊บป่ะ
โอ๊ยปากเป็ดอมยังไงให้มันไม่มีเสียง
โอ้ให้มันเหี่ยว
พี่พีปากเป็ดอมยังไงให้เคี้ยวไม่มีเสียง
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
หญิงทำอะไรชั่วโมงเดียวแต่บ้าน
คือปากเป็ดเนาะ
ได้
คิวแคกมามีเสียงเนาะ
ขึ้นมาสี่โมงแล้ว
อะไร
ทำธุระที่โรงพยาบาลไปทำ อ่า
อุ้ยปลากรอบมาก
คือเขาสองชั่วโมง ใช่ได้ค่ะ
บาดิว
ห้างนะ จอแล้ว อ๋อโอเค
อันนี้ไว้กินกับปลาป่ะคะ
โอเค
ใช่ค่ะ จริงๆราดเลยก็ได้นะ
ใช่เหรอพี่พีท
อืมมันจะเปรี้ยว
ใช่เกะกะมาก
โอเคป่ะแบม โอเค
ๆทุกคนในเมื่อทุกคนทักอย่างนี้ดีใจจัง
จอน
ทุกคนจำได้
อะไรอ่ะ
อ๋อ
เดี๋ยว
เข้าใจค่ะ
เรื่องอะไร
สัญญากับทุกคนไว้
ใช่ห้าเหรอ จุดธูป ตอนนี้พี่พีทต้องจุดธูปแล้วแหละคนถามถึงทุกวันเลยอ่ะ
นี่ไง
อันนี้โอ้
ทุกคนอันนี้คืออันวันนั้นเลยนะอันวันนั้นจริงๆและเดี๋ยวเราจะตั้งไว้บนโต๊ะแล้วเราจะมาเห็น ด้วยกัน
ในที่สุดน้องแก้มก็ตัดเสร็จ
มา
คุยคนละเรื่องอันนี้ไส้ทอดนะคะ ไส้ทอด
เดี๋ยว
ตำไทยอร่อยมากเลยอ่ะ
หรอ จริงหรือเปล่า
ทุกคน
จริงหน้าตาแบบ
อันนี้ใครอยากกินไหมคะไข่อันนี้โชว์ใกล้ๆหน่อย
ไม่เคยเห็นนะน่ากินมากเลย
น่ากลัวมากเลยไข่มดแดงหนูกลัว
หนูกินไม่เป็นจริงป่ะ
นะมันน่าน่ากิน
ว้าย
น่ากลัว
มันน่ากลัวน่ากิน
น่าจริงเหรอทำไมถึงชอบ
ที่เจ็ดจุดในบ้านหรือจุดข้างนอกครับ
อืม
อยู่ที่นี่ไหม
ขอชิมได้ป่ะ
ได้ครับ
เดี๋ยวหาที่หนีบหน่อยมันไม่มีควันนี่ตัวเนี้ย
มีปะครับไหม
เห็นวัน
ไม่มี
ได้
นั้นขวัญก็ชอบ
โอ้
นี่ก็หาที่เราตัวปักให้
อร่อยมากเลยเหรอ
ขนลุก
ใช่อันนั้นอร่อยมากเลย
อุ้ยโทษครับ ทุกคน รอแป๊บหนึ่งนะ
หุ้ยไส้ตันทอดอร่อยมาก
ทุกคน
ใช่ไส้อร่อย
พรุ่งนี้
ไอ้ไส้อ่อน
เราต้อง
อ๋อพรุ่งนี้แล้วนี่
เราต้องช่วยตัวเองกันนะ
หา
อันนี้มาจากวัด
คำพูดแปลก
ที่เชียงใหม่ และ จะจุดวันศาสตร์จีน แต่ไม่ได้จุดมาจุดให้ทุกคนดูวันนี้
ๆศาสตร์จีนมีเลขไหม
ศาสตร์จีนมีเลข
วัดที่เชียงใหม่ที่เราไปมารอบก่อนนะ
ใช่ค่ะ
ทำไมเพิ่งเราจุดวันนี้นานไปปะ
อืม
ไม่ตอนแรกจะจุดวันศาสตร์จีนให้ทุกคน เดี๋ยวไปหากระป๋องกระแป๋งมาก่อน
โอ้ยพรุ่งนี้อีกแล้วเหรอ
มันจุดในนี้เลยเหรอ
เออช่วยอะไรนะกระเบื้องเลย
ใช่
พี่อ๋อค่ะเดี๋ยวพี่เตรียมให้
บอกให้จุ่มนั่น
กล่องกระดาษโฟมก็ได้นะผมเห็นเขามีโฟมอ่ะ
เขาบอกว่าพร้อมรวยค่ะ
มันจะมีถ้วยกระเบื้องมันจะไม่ไหม้ค่ะ
ใส่เลยนะคะ
ใส่ทูบ
โอ้พี่จุ๋มจัดการให้พี่จุ๋มจัดการพี่กีพี
ใส่ทูบ
อ่ะพี่เร็ว
อย่า
ทูบ
ฟังหน่อยนะครับ
อืมมันจะมี
ได้เอานี่ไม่ต้องฝังเลยเก่ง
เดิน
อืมอันไหน
อันนี้มันไม่มี
น้องแก้มตัด
เอาแอปเปิ้
ควันอยู่แล้วเนี่ย
คลิปด้วย
ลมาเอาแอปเปิ้ลให้คุณพีทตั้งหน่อย
อ๋อโอเค ได้
แอปเปิ้ลเหรอ
ถ้าไม่โดนก็กินได้
อ่าสงสารมันอ่ะ
อร่อยมากเลยอ่ะ
ฮะ
ใช่
ร้านนี้อร่อยนะพี่บุ๋ม
เราก็กินได้
สั่งผ่านเวอร์นะ
อะไรนี่
แบกินอะไรอีกแล้วพี่จุ๋ม
ไม่งั้นมันจะอันนี้นะคะ
คิวเดี๋ยวคิวดูให้หน่อยได้ปะ
อะไรอ่ะ
นี่ไง
เอาเลมอนนี้ด้วยนะที่มันกิน
ไม่ได้ต้องดูเอง
ทำไมอ่ะ
ไม่ได้แล้ว
อ่าได้
ดูได้
ต้องตรวจเอง
ที่มันมันช้ำแล้ว
มา
ทำไมอ่ะก็ตรวจได้
นี่นะครับเลมอนบูด
ได้เลยได้เลยอืม
จริงๆนะ
มา พร้อมไหม เราจะดูไปด้วยกัน เดี๋ยวไปจุดก่อน
อ้าวทำไมมันค้างอ่ะเกิดอะไรขึ้น อ๋อพี่พีชยืนนิ่ง
พี่คิว บอกว่า
เหมือนนี่เลย
เหมือนอะไรนะ
เหมือน
บุ๋มก้มหน้าพี่พีชยืนนิ่งมันภาพค้าง
คิว คิวเหมือนพี่ไปอันเลย เหมือน
เอ้าพี่ว่าภาพค้างจะบ้า
พี่ไปอันตัดขา
พี่บุ๋มก้มเฉยๆพี่พีชยืนไม่ยอมใครอ่ะ กำลังจะแบบคนดูเยอะมาก
อ๋อไม่ทำนะคะ
อันนี้มาจากไหนนะคะ
หน่อยอ่ะ
ที่เชียงใหม่
หน่อยภาพอ่ะ
วัดคนวัดพระเหรอ
ว่า ใส่ถ้วยวางก็ได้ค่ะเดี๋ยวเองว่าใส่ถ้วยนี้ ขอถ้วยเล็กๆก็ได้พี่จุ๋มวางเลมอน
ได้
ใครคิดว่าค้างเหมือนหนูบ้างมันมีจังหวะแป๊บนึงอ่ะใช่ไลฟ์ค้างเหรอคะพี่พีหนูคิดว่าค้างพี่บุ๋มก็ยืนนิ่งๆนึกออกปะ
มา
มาทุกคน
แบกเข้าไปเลย
เราจะดูไปด้วยกัน
จุ๋ม
เครื่องเยอะมากน่ากินมาก
ไอปลาพี่จุ๋มจุ๋ม
เนาะต้องจัดค่ะวันนี้ไม่ไหว
กิน นี่กินก็กินตัวรีดูไปสิ
ขอเป็นน้ำส้มครับสับปะรด
พี่จุ๋มกินยังอ่ะ
ถามว่า
พี่เก่งเก่งเห็นไหมคะว่า ไม่ต้องมีใครบอกเจ๊ถ้าเจ๊อยู่มาขนาดนี้แล้วเจ๊เอาน้ำแดงมาเจ๊ก็ต้อง
แต่น้ำองุ่นก็ไม่ชอบนะวันนี้
เอาอยู่นั่น
ไม่ต้องไม่ต้องเปิดมา
ออก
น้ำสับปะรด
ให้อะไร
เอ้า
จะกินตัวน้ำส้มไอ้นี่เลย
เมื่อกี้หนูบอกว่า
น้ำแปลกๆเออ
งั้นไหนไม่ทราบเดี๋ยวเราออก
เป็นร้านที่ไม่มีน้ำแดงนะคะลูกค้าจะไปซื้อกินเอง
ไม่เป็นไรค่ะ
ถูกค่ะ
ทุกคน
ก็ตอนเปิดเฮดพับบิกอะ
มันไม่ มันไม่ติดปะ
ไม่มีนะสตรอเอ๊ะมีป่ะสตรอเบอรี่ไม่มี
อย่างนี้มันติดปะคิว
มีพวกฮาวายพวกแบบ
บัวฮาวายมีแต่ไม่มีสตรอเบอรี่ไง
ไม่ติดค่ะต้องจุดเพิ่ม
มีไปเช็คว่ะ
พริกแกงปากเลยครับทำ
ไว้ข้างๆอีคิวเนี่ย
ไม่ติด ใช้โค้กกับข้าวต้มอร่อยมาก
ดีไหมคะ
เออ ลง
ก่อนจะจุดเพิ่มขอใจส้มได้ไหมแม่ ขอใครมี
แบบ
เราเห็นตอน
ใจส้มเหลืออยู่ขอคนละหนึ่งดวงได้ไหมคะ
อร่อยเนาะ
เราเห็นตอนใจเยอะ
ดูแลบุ๋มเอง
ตอนนี้มีสามร้อยสี่สิบแปดใจส้ม
ดีไหม ดีไหมดีไหม
แม่ส่งใจส้มให้หน่อยเลยเพิ่มการมองเห็น เพราะว่าเวลาเราส่งใจส้มอ่ะเราจะเป็นสมาชิกมันจะกดเวลาที่บุ๋มพี่พีทไลฟ์จะแจ้งเตือน เร็วแม่ใจส้มใครที่เป็นสีเทาแล้วกดส่งใหม่ อ่ะเร็วเดี๋ยวเอาเลขธูปมาให้
ของเธอปะ
เกิดขึ้น
ทำไมมันเพิ่มมานิดนึงอ่ะอ่ามาแล้วมาแล้วอ่ะเร็วแม่ขอใจส้มเร็วใจส้ม
ใจส้มส้ม
ทุกคนเมื่อกี้ใครได้เห็นสัมภาษณ์ ที่งานเมื่อตอนบ่ายยังเอ้ยตอนเย็นยังครับ
หวานเกิน ขอบคุณใจส้มค่ะ
ไม่ได้
ข้าวต้มหวานมาก
ไม่ได้สัมภาษณ์นานเก่ง
โอ้โห
โอ้โห
พี่เก่งไม่มีใครในโลกอ่อนผิวแล้วผิวไหวอ่ะ
ตื่นเต้น
เยอะเลย
เห็นค่ะขอบคุณครับ
จ้า พี่ไม่พูดเลยรอบเนี้ย
ให้บุ๋มพูดบุ๋ม
จริงพี่พีชไม่พูดเลย
เขิน
แต่พอขาด product ปุ๊บพี่พีพูดค่ะ
มาก
พี่พีเขินเหรอ
ดูแล้ว
ไม่แต่วันนี้กล้องเยอะเกิน
พี่อาจจะช็อต
ถ่ายรูปมาปะ
กล้องเยอะมากคนเนี้ย เยอะผิดปกติ
อืม
กำลังตัดคลิปก่อนเร่งรีบ
แม่ขอใจส้มสี่ร้อยได้ไหมตอนนี้สามร้อยเจ็ดสิบเก้า
เลขเลขทูปตอนนี้ติดแล้วใจเย็นๆ
เฉพาะอันนี้ครับคุณจี
โอ้โห ขอดูหน่อย
แล้วก็เลื่อนซ้ายกับขวา
ไม่เก่งได้ไงเอ่ย
ซ้ายกับ มีซ้ายอีก
ดูต่ำแล้วค่ะครับ
มีเห็นแบบเห็นเราไหม
นี่ค่ะเดี๋ยวหนูส่งให้
มี
โอเค ได้ครับ
เขาเก็บเป็นวิดีโอที่เห็นคุณจีกับน้อง
แม่ใจส้มสี่ร้อยเร็ว
ไว้เดี๋ยวเราเอาไว้ตอนเดี๋ยวลงรูปไหมฮะ
อืมห้าพันคนดู
สวัสดีครับ
ว่าจะลงรูปคู่เขาหน่อยเนาะ จะขาดพี่เอไปคนหนึ่งอะ รู้ตอนบนเวทีไหม
มีมีน่าจะมีครบน่าจะมีกล้องใหญ่เขานะขอรูปมา
แท็กหน่อย อืมลงแท็กให้หน่อย
ลงไปลงไปรูป
ดูสิ
ลงไปรูปร่วมงาน ก็ลงไปรูป
นี่
คือ
คู่ทวีต
เป็น
อุ๊ยปาก
เป็น
แบ่งกันดิเอาลง
อร่อยมาก
เป็นแบรนด์แบรนด์หนึ่งที่ทำงานด้วยแล้วมีความรู้สึกว่าเขามืออาชีพอ่ะ
รูปคู่ก่อน ว้าย
จริงๆ
แต่ต้องจริงนะ
จริง
ชอบตอนที่พี่พีบอกว่ากินสามเม็ดได้ไหมแล้วเขาบอกว่า เม็ดเดียวพอค่ะลูกค้าเปลือง
ๆใช่
นี่แหละ แก้มบุ๋มมาก
ไม่แล้วคือ
<laughs> ถูกต้อง คอเดียวกันสุดๆลูกค้าเปลืองค่ะ แต่ว่ามันได้อีกเหรอคะ
เพราะพี่บุ๋มเป็นคนยังไงกินเยอะ กินเยอะแล้วได้ผล
จุ่มน้องนี่
ครบแล้ว
เสร็จแล้ว
ยี่สิบนาทีแล้ว
เราจะปักเลยเหรอ
ต้องปักก่อนเพราะไม่งั้นตอนสองทุ่ม
อีกห้านาทีได้ไหม
คูปองมา
กินข้าวก่อน
ได้
ดูน้ำเปล่าวะ
คูปองมาสอง
น้ำเปล่าไหมไม่ใช่
ไม่แล้วราคาเขาจะ flash sale กี่โมง
ที่ไหนนะ
จะ flash sale ให้เลยใช่ไหม
ลด